และนี่คือภาพบนกล่องนะคะ ที่ทำให้อีแม่อดใจไม่ไหวต้องซื้อมาเล่นกับลูกนะคะ สวยงามน่ารักมาก และนี่คือสิ่งที่จินทำขึ้นมาค่ะ งดงามเช่นกันนะคะ
คืออะไรนะแม่
ไหน อุ้ยนี่มันคือขนมหลอกเด็กใช่ไหมคะ
คือ
ไม่ใช่สิ ขนมหลอกผู้ใหญ่ เพราะว่าแม่อดไม่ได้เลยซื้อมาให้จินซะแล้ว มีช็อกโกแลต เรามาทำกันดีกว่าไหมช็อกโกแลต and jelly.
Where's the instruction?
The instruction is here.
มันของกินหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะ It's yours.
ของกินหรือเปล่า
ของกินหรือเปล่าเหรอ Yes, it's eatable.
แล้ววันนี้ทีหลัง แล้ววันนี้ทีหลัง
English.
แล้ววันนี้ทีหลัง โอเค
English.
I want to start this.
With that one. ตัดเลย มา give it to me.
ให้หมดเลย I'm gonna use all of them.
All of them? Hey. You want chocolate? Chocolate ไหม You want chocolate too?
ช็อกโกแลตมาแล้ว <gasps> So yummy. อันนี้มันก็จะอร่อยแน่เลย
Oh my god. อือหือจริง
ผสมกัน ผสมกันเลย
Mix together.
Yeah, mix together.
เอาเข้าไป เอาเข้าไป กินได้ไหมเนี่ย
ได้สิค่ะ
โหย เกลี่ยละคะ นี่คือการเกลี่ยช็อกโกแลตของจินใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ด้วยนิ้วมือเลยเหรอคะลูก
ชิวชิว
ฮะ โอ้ ก็จะเค็มๆนะคะ a little bit salty, right? Ow. Making chocolate is funny เหรอ เอาเข้าไป
เอาเข้าไป
ก็เอาไปแช่เย็น 15 นาทีนะคะ อุ๊ย ตู้เย็นแอบรกนิดนึง แล้วก็เอามาจากช่องแข็งนะคะ ว้าว ฮึบ ละลายคามือ เฮ้ย มือร้อนว่ะ โอ้โห เยอะไปไหมอะหมดหลอด
คนนี้
อ่ะ มันหายไปไหน 2-3 เม็ดเนี่ยฮะ
โดนัทช็อกโกแลตกับติกะ
โชว์โชว์